หน้า สี่สิบเก้า ตั้งแต่อาจริโยอันเตวาสิกังอาปุจฉติเป็นต้นไป อาจารย์บอกลาอันเตวาสิกว่าฉันจักไปที่โน้นนะคุณ และเมื่ออันเตวาสิกถามว่าจักไปเมื่อไร ตอบว่าเวลาเย็นหรือตอนกลางคืน พออันเตวาสิกรับว่าดีแล้ว นิสัยระงับทันที แต่ถ้าอาจารย์บอกว่าพรุ่งนี้ฉันจะเที่ยวบิณฑบาตแล้วเลยไป ฝ่ายอันเตวาสิกรับว่าดีแล้ว นิสัยยังไม่ระงับก่อนตลอดวันหนึ่ง ต่อวันรุ่งขึ้นจึงระงับ อาจารย์บอกว่าฉันจะไปบิณฑบาตที่บ้านโน้นแล้วจึงจะรู้ว่าจะไปหรือไม่ไป ถ้าไม่ไปนิสัยไม่ระงับ ถ้าแม้เมื่ออาจารย์บอกว่าจะไปแล้วถูกอันเตวาสิกหน่วงไว้ว่าอย่าพึงไปก่อนกลางคืนหารือกันแล้วจึงค่อยทราบ แม้หารือกันแล้วไม่ไป นิสัยก็ไม่ระงับ ถ้าอันเตวาสิกและอาจารย์ทั้งสองต่างนอกสีมาไปด้วยกรณียกิจบางอย่าง ลำดับนั้นถ้าเมื่อจิตคิดจะไปเกิดขึ้น อาจารย์ไม่ทันบอกลาไปเสียแล้วกลับแต่เพียงในสองเลธุบาท นิสัยยังไม่ระงับ ถ้าล่วงสองเลธุบาทออกไปแล้วจึงกลับ นิสัยย่อมระงับ อาจารย์และอุปัชฌาย์อยู่ในวัดที่อยู่อื่นล่วงสองเลธุบาทออกไปนิสัยระงับ อาจารย์ลาสิกขามรณภาพไปเข้ารีดเสีย นิสัยระงับทันที ส่วนในการสั่งบังคับมีวินิจฉัยว่า ถ้าแม้อาจารย์เป็นผู้มีปรารถนาจะสลัดจริงๆ จึงผลักออกเสียด้วยประนามนิสัย แต่อันเตวาสิกยังเป็นผู้ถืออะไรอยู่ว่า อาจารย์ประนามเราเสียก็จริง แต่ว่าท่านยังเป็นผู้อ่อนโยนด้วยน้ำใจดังนี้ นิสัยยังไม่ระงับ